ไปกัน ถ้าเดินก็ไกลพอสมควรครับ เนี่ยเลยต้องมีรถรางแบบนี้นะครับ โอ้ดีมากเลย นะสวนกันเลย โอ้เยี่ยมครับ โอ้ ไม้โบราณโบราณต้นใหญ่ๆเลย โอ้แต่มะขามเยอะเลยนะ เนี่ยมะขาม ประดู่ อันนี้อะไรนะดำๆตะโกนาเนี่ยตะโกนา โอ้โหนี่ครับ อยู่ตรงนี้แล้วครับ
ก็ขอสวัสดีนะครับท่านนักท่องเที่ยวทั้งสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีนะครับ
สวยงาม
โบราณสถานด้านในนี้จะมี3จุดหลักๆนะครับทางด้านซ้ายมือของนักท่องเที่ยว จุดแรกเรียกว่าปางสีเทพนะครับ
ปรางสีเทพครับ
และจุดที่2เรียกว่าเขาคางในครับ แล้วก็จุดที่3นะครับจุดที่รถจะไปจอดให้นักท่องเที่ยวลงเดินชมก็เรียกว่าปางสองพี่น้อง และทางด้านขวามือของนักท่องเที่ยวนะครับจะมีร้านน้ำและห้องน้ำไว้คอยบริการนักท่องเที่ยวครับ และจะมีเต็นท์สีขาวกางไว้
ชอบชอบชอบ
3หลังนะครับเป็นจุดที่ให้นักท่องเที่ยวรอขึ้นรถกลับนะครับจุดนั้น
โอ้มะขามต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับเนี่ย
รอขึ้นรถจุดเดียวครับที่เต็นท์สีขาว ขากลับขึ้นรถคันไหนกลับก็ได้นะครับ